ความมืดจะกลืนกินทุกสรรพสิ่ง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก เหลืออีก10 วินาที ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ยังไม่ได้นอน เกมทีมนี้ดีที่สุดทีมนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ดีที่สุด
ปีกของข้าจักทำลายทุกสิ่ง โบยบินเร็วรุดดุจปักษา เทวีรำไรย้ายกายา
ไม่อยากจะเชื่อ
แรกสังเวยแด่ข้า
ตึงจัด
ราหูกลืนกินสิ้นชีวา เทพีของพวกเจ้าอยู่นี่แล้ว
หลีกไปซะ มองทางออกของข้าไหม
An ally has been defeated. Enemy double kill. Enemy triple kill.
องค์แม่จุติแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
ช่วยดู ซานิส
Lauriel ตัวแม่เล่นกลาง
Dragon has been defeated.
Slayer has been defeated.
สังเวยพลังแด่ข้า
ดีมาก
An ally has been defeated.
กำลังไป
An ally has been defeated. You have
แม่จุติแล้ว
กำลังไป
แมตช์นี้ใครจะมง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คาดการไว้
โจมตีป้อมศัตรูเลย
An enemy has been defeated.
ปีกของข้าจักทำลายทุกสิ่ง
โจมตี เซฟิส แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เทพีของพวกเจ้า อยู่ นี่
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โบยบินเร็วรุดดุจปักจันทคราสร่ายรำ
You have defeated an enemy.
เจ๋งแจ๋ว
An ally has been defeated. Double kill.
เทวีรำร่ายย้ายกายา โบยบินเร็วรุดดุจปักษา
Your team has destroyed a tower.
น่าสู้ข้าไม่ได้ โบยบินเร็วรุดดุจปักษา
Ultimate.
แม่จุติแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
เทวีรำร่าย
โจมตีอบิซัลดรา
Your team has destroyed a tower.
ย้ายกายา
Dragon has been defeated.
สังเวยพลัง
Ultimate.
โจมตี Dark Slayer
เริ่มเลย
You have defeated an enemy.
ราลา ดับสา
Double kill.
โหดเกิน
Your team has destroyed a tower.
จันทราลาลับดับอุสา
Onslaught.
Slayer has been defeated.
สังเวย เหตุจันทราชได้รับ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
สุดยอด
ปักษา
Nice assist.
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเรา
An enemy has been defeated.
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ราลาลับ สา หน้าไหนก็หยุดข้าไม่ได้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว รับไปซะ
Shut down.
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
Your team has destroyed a tower.
โหดเกิน
ข้าจะกลับมา
Ultimate.
Dragon and Slayer have evolved.
Double kill.
ไม่อยากจะปล่อยมายังเลน
Team has destroyed a tower.
กลาง
แม่จุติแล้ว
Bloodbath. Shut down. An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
ปีกของข้าจักทำลายทุกสิ่ง
ใจเย็นๆใจเย็นๆเราชนะได้นะ
จันทราลาลับดับอุสา เทพีของพวกเจ้าอยู่นี่ หน้าไหนก็หยุดข้าไม่ได้ โบยบินเร็วรุดหยุดปักษา
โจมตี Dark Slayer
จันทราชร่ายรำ
You have been defeated. An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
สวย
Triple kill.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
An ally has been defeated.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Quad kill. Aced.
ช่วยดู เอาเลน
ไปแล้ว
โบยบินเร็วรุดดุจปักษา
ดีมาก
หน้าไหนก็หยุดข้าไม่ได้ เทวีรำร่าย ย้ายกายา
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated. Bloodbath! An enemy has been defeated.
Nice assist.
An enemy has been defeated. Ace!
Nice assist.
Victory!
ความมืดจะกลืนกินทุกสรรพสิ่ง